10 บาทซื้ออะไรในเซเว่นได้บ้าง ตามมาค่ะ
มีข่าวดีมาบอกทุกคนอีกแล้วค่ะ สงกรานต์คลายร้อน
10 บาท ประกันสงกรานต์คลายร้อนค่ะ ค่ะสักครู่นะคะ
คปภ.ร่วมกับบริษัทประกัน ออกแผนประกันอุบัติเหตุราคา 10 บาท ทุนประกันสูงถึง 100,000 บาท และยังมีค่ารักษาครั้งละ 5,000 บาทด้วยนะคะ ให้ความคุ้มครอง 30 วัน คนไทยทุกคนทำได้ อายุ 15 ปีถึง 70 ปีค่ะ 10 บาท เมื่อเทียบกับความคุ้มครองที่ได้คุ้มค่าจริงๆค่ะ คุณเอ๋อยากแนะนำใครที่จะเดินทางหรือต่อให้ไม่เดินทางก็เถอะ ว่างๆ แวะเซเว่นไปรับความคุ้มครองกันได้นะจ๊ะ เรื่องดีๆ ฝากบอกต่อด้วยนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ครูเอ๋วัชราวลี เอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจ ให้มืออาชีพดูแล